ตอนนี้นะปอเราโดนแล้วนะครับ โดนดำตื้นนะครับลาพาล่านะครับกำลังงัดมาเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับงัดมาแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ มาแล้วครับมา มาแล้วครับโดนจนได้ตามแต่เช้าเลยครับตัวนี้ ครับมาแล้ว ลากมาแล้วครับ
แค่ตบครับติดเลยครับ
ดูนะ ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ อาจจะ สองโลกว่าๆ